สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อหยึง ประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณพ่อหยึงฝันดี ฝันขึ้นวันพระ ฝันขึ้นวันพระ ผีลูกไส้ที่ตายโหง มาเข้าฝัน ผีลูกไส้นี่มาเข้าฝัน เคยบอกเลขคุณพ่อหยึงถึกสามงวดซ้อนมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็บ่ได้มาหานานแล้ว ก็เพิ่งมา เพิ่งมาหาคุณพ่อหยึงงวดนี้ มาบอกเลขคุณพ่อหยึง เลขสามโตว กับเลขสองโตว สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดกับไปฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ คุณพ่อหยึงสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้เป็นจังไดเนาะคุณพ่อได้ยินข่าวว่าฝันดีฝันว่าจังไดเนาะเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
มันมาลูกชายมาบอก
ลูกชายมาบอก
เออมาบอกเลขนะ มัน
อืม
ตายอยู่โพ้นเพชรบูรณ์มันดอกรถไฟฟ้าขวม
รถไฟฟ้าความอยู่เพชรบูรณ์
แมน
โอ้
ลมสักพุ่นล่ะ
โอ้อำเภอหล่มสักบ่
<laughs> อำเภอลมสักพุ่นล่ะ
โอ้ยครับขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อหยังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับผม เพิ่นมาบอกว่าจังไดมาเข้าฝันว่าจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยคุณพ่อ
มือวันพระเพิ่นก็มาบอกเลขนะ มาเขา
วันพระ
มาเข้าฝัน
ครับ อืม
เข้าฝันบอกเลข
ครับ
มาบอกเลข
ครับ
บอกเลขสามตัวนี่ละ
บอกเลขสามตัว
อ่า
โอ้สามตัวเลยครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นมาบอกคืนใดครับคุณพ่อ
ขึ้นวันพระ
คืนวันพระ
อ่า มามาแต่ขึ้นวันพระดอกวันศีลวันพระเพิ่นมา
อืม อืมครับครับคือจังบ่ได้ยินข่าวว่าผีลูกชายที่ตายโหงนี่ มาบอกบ่ได้ยินข่าวมาโดนเติบเนาะ
บ่บ่ได้บอกโดนแล้วผม
แต่บอก
ตะกี้บอกอยู่เดี๋ยวนี้ผมมาบอกใหม่
อืมมาบอกไม่แต่บอกงวดก่อนๆครั้งแรกๆก็ถือกันตลอดเนาะ
ถืออยู่
ครับบาดนี้มาบอกล่าสุดอีกเด้อครับท่านผู้ชม
สองสามงวดซ้อนอยู่ว่าฮะ
อืมครับก็ทิ้งระยะห่างไปโดนเติบเนาะ
อืม
เพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดคุณพ่อ
โอ้มันก็มาปลุกบอกเลขมาดึงขา มา
ดึงขาเลย
เออลุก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 บอกบอกเลขคนว่า
<laughs> ลุกๆๆๆว่าซั่นบ่
เออบอกเลขสามโตวแนวความผันเนาะ
บอกให้ลุกทันทีเลย
เออบอกให้ลุกกันที่ ลุกขึ้นมาผันตัวนี่ว่าบ่แนวหาไผก็บ่เห็น
อ๋อ งวกพุ่นงวกพี่วะ
<laughs> งอกหาบ่เห็นคน
เพิ่นบอกเลขอยู่บ่ล่ะคุณพ่อ
บอกเลขอยู่
บอกสามตัวหรือสองตัว
บอกสามตัว
สามตัว
แม่น
อืมตัวใดครับคุณพ่อ
โอ้ยก็ตัวนี้ละซื้อลอตเตอรี่มาเนี่ย
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วนี่สี่ใบ
มีตัวใดแน่เพิ่นบอกตัวใดคุณพ่อ
มันก็นี่แล้ว หนึ่งหกเจ็ดนี่ที่ตัวถ่ายมัน
เพิ่นบอกสามตัวหรือสองตัวใส่ใส่ใส่
สามตัว
ใส่สามตัวเอาหงายขึ้นมาเบิ่งคุณพ่อ
สามตัว
เพิ่นบอกหนึ่งหกเจ็ดซั่นบ่ครับ
งานก็สามหกห้าตัวถ่ายมันละ
แง่งขึ้นดีๆนะครับคุณพ่อหยัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะครับเด้อท่านผู้ชม เลขท้ายมันหนึ่งหกเจ็ดเนาะ
งาน
เพิ่นบอกเลยบ่ครับหนึ่งหกเจ็ดนี่
บอกเลย
โอ้ เลขหกตัวกะสี่แปดหกหนึ่งหกเจ็ดสี่แปดหกหนึ่งหกเจ็ดจักล้านล่ะคุณพ่อ จักล้านจักล้านเบิ่งเบิ่งเอามือออกแน่นั่นนั่นนั่น
โอ้ มันก็สิหลายล้านอยู่แล้ว
สิบสองล้าน
สิบสองล้านที่มันสี่ใบ
โอ้สี่สี่ใบ
งาน
ใส่ตัวนี้มันเป็นเลขตัวไหนชุดเดียวกันอยู่บ่ล่ะคุณพ่อ
ตัวนี้บอสามหกหาตัวนี้
ตัวนี้สามหกห้า
อ่า
ได้มาบอกอยู่บ่หรือจังไหน
ตัวนี้ก็มาบอกคือกัน บอกเลขสองตัวนี่นะหกหา
บอกเลขสองตัวหกห้า
อืม
อืมครับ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  แต่เลขสามตัวนี่เป็น เป็นตัวไหนล่ะเบิ่งเบิ่งผมสิเบิ่งให้ขออนุญาตด้วยครับท่านผู้ชม อันนี้เลขสองตัวเนาะ
อืม
เลขสองตัวนี่หกห้า
หกหา
สามหกเจ็ดสามหกห้าสามหกเจ็ดสามหกห้าโอ้สิบสองล้านเหมือนตัวครับคุณพ่อ
อืม สองล้านแล้วก็มันเข้า
สิบสองล้านสิบสองล้านโอ้ให้ในรางวัลใหญ่เด้อครับคุณพ่อหยังเบิ่ง
<laughs> อืม ก็มันเข้ามันก็
เอาถือไว้นะครับ เดี๋ยวนะไหนๆคือกลับกันล่ะคุณพ่อโอ้สิบสองล้านคือกันตัวนี้
อืม
สิบสองล้านสาธุสาธุให้โชคให้มาเด้อสิได้ทำบุญเด้อคุณพ่อเนาะ
อืม
ไอ้ไข่พารวยตัวครับท่านผู้ชม สี่ สี่หก โอ้ยสี่แปดหกสี่แปดหกหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดเพิ่นบอกหนึ่งหกเจ็ดบอกคุณพ่อหยัง
งานหนึ่งหกเจ็ด
อืมตื่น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 ว่าซั่น โอ้ครับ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 
<laughs>
เพิ่นมาเฮ็ดจังไดอีกคุณพ่อหยังเอาเก็บไว้มันหาได้สิบสองล้าน
มันก็
<laughs> เนาะให้มีโชคมีลาภ
บอกแล้วเพิ่นก็ ไปตัวมันมันบอกแล้วเพิ่นก็ไปทางใหม่ไปเรื่อยๆไปบ้านเพิ่นบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นพุ่นละ
อืม
<laughs>
ครับ
ไป หาหมู่หาพวกเพิ่นติ
ครับ
มันบอกแล้วเพิ่นก็ไปเห็นตัว
โอ้
อืม
ก็ไปทางเพิ่นเนาะ
ไปทางเพิ่นแล้ว
อืม
มันบอกแล้วก็ไปทางเพิ่น
อันกุมารทองบักสุดหล่อนี่มาหาบ่มาบอกบ่
บ่มาเลยส่วน
มิดซีรีเลย
มีเจรีเรียกบ่เข้าว่าเพิ่นบ่มา
อืมผีอ้ายผีอ้ายผูกคอตายล่ะพ่อหยัง
<laughs> บ่มา
มิดซีรีอีก
มิดคือกัน
โอ้ครับครับครับอ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันบอกแต่ลูกชายนี่ล่ะ
ตื่นอีพ่อตื่นว่าซั่นติบ่
ตื่นตื่นตื่นสิบอกเลขเพิ่นว่า
อืมครับครับครับเอาก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งเนาะครับเนาะกับพ่อหยึงพ่อหยึงก็จัดล่ะครับสิบสองล้านท่านผู้ชม
<laughs>
พ่อหยึงก็จัดชุดใหญ่
ค่ะ คุณพ่อหยึงลูกชายตายโหงเพิ่นมาปลุกคุณพ่อบ่คะ
มาปลุกบอกเลข
เพิ่นมาปลุกเพิ่นมาดึงขาบ่คะ
แม่นมาดึงขาบอกเลข
อืม บอกเลขพ่อพ่อลูก
อืม ลุกลุกลุกสิบอกเลขเพิ่นว่า
สิบอกเลขเพิ่นก็บอกเลขคุณพ่อ
บอกเลขสามโตวกับสองโตว
สามโตวน่ะหนึ่งหกเจ็ด
อืม
สองต้นหกห้าแม่นบ่คะ
หกห้าหกห้า
อ๋อ ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวก็ขอบคุณคุณพ่ออย่างหลายๆที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ คุณพ่อหญิงขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของคุณพ่อหญิงใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขคุณพ่อหญิงแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อหญิงฝันเห็น ผีลูกชาย ผีลูกชายเกิดอุบัติเหตุอยู่หล่มสัก อยู่เพชรบูรณ์ มาเข้าฝันมาดึงขาคุณพ่อ มาดึงขามาปลุกให้ตื่น บอกเลขคุณพ่อหญิงผีลูกชายก็เคยบอกเลขคุณพ่อหญิงถึกสามงวดซ้อน งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้า ผีลูกชายมาหามาดึงขา มาบอกเลขคุณพ่อหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหกห้าหกห้า ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้จุกโชคมันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ